กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าหมดทุกคนเด้อบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี พังไทยพังลาวและต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวหลิงจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกซอย เฮือนบุญเนาะ กะ เพิ่นเฮ็ดสังฆทานพระเข้าเนาะลูกหลานเพิ่นมาแต่กรุงเทพกรุงไทยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าสาวหลิง จะได้ซอยหยังเพิ่นแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
มึงอย่ามองอย่างนี้
โอ้ไปเอาหน่วยดำๆแล้วมาเอามือกัดนะไม่รับสามหน่วยแล้วฮะ
เช่ารถมาแล้วเนาะ นั่งเขาก็ปั๊บ
ก็คือว่าคุณย่างมากินมา เอออยู่ไกลเขาอยู่ที่จอดอยู่ใกล้ๆมันมีเตียงมีก็น้อย เต็ม
อย่า เอาลงไม่บุกแล้ว นี่
หืม
จะจะเอา
หอมแดงหอมแดงหัวใหญ่
สองสามบ่อนเมื่อวานเปลี่ยนเปลี่ยน
ไว้เห็ดเจือข้าวปุ้นจ้า
เอามาเอา
ทำบุญค่ะ
ผักบงามไปเลยเพื่อนพี่น้อง เอ๊ะคนลังคนนี่ก็ตีงยุบยุบยับยับอยู่วะ
ต้นมันจะนั่นเขาเรียกขนุนจำปาดะ สีแดงมาเชฟ จะดังโอ เขาบอกว่าให้เอากิ่งฝรั่ง
ขนมแดง
อันนี้ป้องย่างแล้วมันเป็นอะไรเนาะ
บอกแล้วแล้วเพื่อนพี่น้อง สีสวยจ้าแสไว้เนาะ กินละพามันดิ อัพสิจ้า
เอาเดี๋ยวลงจะได้ก็ยุบฮุบได้
ที่เหลือเข้าเลย
ก็อยากกิน
บรรยากาศ
ก็อยากกิน
เจมอนให้ถ่ายเอาคน
นี่ก็อยากกิน
ไอ้ปัดคนอยู่ไหนติดนะ
กิน
เออแต่บุญบ้าน ว่านะ สังเกตว่า
หน่วยแก่ หน่วยแก่แกะเอง จะกินแล้วแกะเอง
แกะกินเอง
หน่วยแก่ละพา
อืมมันจะเอามาจาก อืม
แบบเพิ่มให้อายกินแบบส้มแบกบุหรี่ดิ
บอลลุงบอลลุง
ถอดไม้ออกก่อนก็ได้แล้วถอดไม้อ่ะ
อาหาร
เออถือใหญ่เท่าหน้าไม่ดู
<laughs> โอ้โห แต่หมกม่วงใหญ่ของฝากจาก
เออตอนนี้ก็ผ่าอีกอันหนึ่ง
ยาย อืม
แล้วก็
โอ
ใส่หัวเลย้
โหใหญ่กว่าหน้าเลยเนาะ
เออเอาตรงนี้เอาตรงนี้เออเอาตรงนี้ตรงนี้เอองั้นละเอออ่ะ
อืมเอา โอ้ย บังเลย
ดาแปลงแม่กูก็มีเป็นได้
<laughs> แซ่บแซ่บ
อ่าตอนนี้ก็ปาดปาดไอ้กลางกลางทิ้ง
อ่าออกให้เอื้อยไปอย่าครบเด้อ
ก็แกะเป็นความได้แล้ว เห็นไหมละยางมันจะรูดไปติดกับไอ้นั่นแหละ
อืม
แต่ตะโลเพิ่นมาอยู่
ป้า
ขนุน
ใส่เม็ดก็ได้ไปทำอะไรกินก็ได้
ขนุนแดง หากะ
เป็นบ่ไปปลูกเม็ดมันนะยาย
เนี่ย ได้เป็นปลูกอันนี้อ่ะใส่ถุงเลย
ได้ เก็บไว้เด้อ เอาออกไว้เด้อไว้ให้นั่นเด้อ
เนี่ยมันพันอย่างเงี้ยมันหายาก
เป็น
เฮ้ย
อยู่
เป็นบอลอยู่นะ
เมื่อแล้ว
จังว่า
หากะ
เป็นเป็นปลูกได้แก่แล้ว
หากะเคยกินเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืม เหียซะแล้ว
ดึงดึงยาย อึบหมดแล้วก็หมดแล้วเว้ย
เบิดแล้วเอาหากินเองแน่
บ่แล้วบ่เลย
หันนั่นนี่หันนี่
อื มครั้งแรกเนาะ
จะได้เห็นนี่เอ้าหันนี่เอ้าเออถ่าย
ว้าย
แน่หันนี่ถ่ายเนี่ยเอาถ่ายรูป
อืม
ขายจังเลย
อ้าว
ถ่ายจังเลย
ถ่ายจังเลย ยันว่าสวยจังเลย
คนหนึ่ง
สวยหนึ่ง
นั่นแหละถ่ายนั่นมันจะได้มันเกะกะ
ขนุนแดงเนาะ สลิงกะบ่เคยกินจักเทื่อ
เม็ดแล้วจะออกก็เอาไว้พันก็ได้ เอาไปเพาะพันธุ์ก็ได้
ยังบน
แมวพันธุ์ก็
เลย เมื่ออะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวลิงก็ไปซอยเวียกเพิ่นแล้วแหละ เพิ่นที่เฮ็ดสังฆทานพาข้าวเนาะ หากก็ได้ของต้อน มาจากกรุงเทพเนาะ <laughs> คือหมักม่วงใหญ่นั่นเองพ่อแม่พี่น้อง อย่าลงขี้ตม
ลุงลุง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงบ้านพีนเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบกันคลิปใหม่เนาะบ๊ายบาย ขอกล่าวคำว่าสบายดี มือข้ามะม่วงเนาะ